สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับ อยู่กับช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับ ตอนนี้ก็พักเที่ยงครับ พักเที่ยง นี่ครับ จ้วงใหญ่เลยครับ พี่บูลสายล่อง ตอนนี้เราก็ร่วมงานกับทีมงานสอแสงทองครับ ป๋าจอยป๋าจอย <laughs> โอ้ยนี่คันนี้เนี่ยนะครับ เห็นอย่างนี้นี่ขุมกำลังเพียบเด้อพี่น้อง อัดเทอร์โบเข้าไปนะครับนี่ แจ๋วแจ๋วปกติแฟนครับ คันนั้นไปใส่แมคโครขายแล้วบ่
ขายแล้ว
โอ้ นี่บ่
เหลือคันเดียว
เหลือตูดมอนู่นครับ จอดอยู่นู่นครับ ตูดมอครับ จอดไว้นี่ แต่ว่าตักนี่เอาของทีมเพื่อนเอา200ตักครับโอ้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งบุ้งกี สุดยอดเลยจ้วงเข้าไปซี่บุ้งกีได้เรื่องเลย เต็ม <laughs> นี่ครับป๋าแล้วครับเองครับ สุดยอดสุดยอด ผู้ดูแลกันอัดจระบีอ๋อให้ยกดำถอยมาพี่ถอยมาถอยมาบ่ถึงบ่ถึง <laughs> อัดจะมาเร็วมาเร็วอัดจระบีครับ เพราะว่าต้องปีนขึ้นไปถึง200ครับ โอ้เหล่าคนนี้เชื่อมกับเหล่าคือเขาครับว่ายั่งนี่แตกอันนั้นจอเชื่อมกับว่ายั่งดอกแตกคือเขา
น้ำน้ำน้ำ
บ่
น้ำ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 เลย
โอ้ <laughs> บุงกียังบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย เอ้ยห่อนแดดลบแดดครับ นี่ครับผม อันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานสอแสงทองครับ มาอยู่รวมกับทีมงานสอแสงทองครับผม ผมก็มาอาศัยแจมเพิ่นซื่อๆครับ มาแล้วครับ เสียหนึ่งพี่บูลสายล่องนะครับ <laughs> นี่ในงานไกลบ้านครับผม ถือว่าโอเคครับ หม่องพักกะโอ้ กว้างขวาง แหวงหักสองโตเลย กองเอเล่พี่น้องเนี่ย ฮะ
เอาไปดกเดี๋ยวกี่แห่ได้ด้วยล่ะ
โอ้ยเสียไปโลกีตะแลอยู่นี่ เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวผมสิเอาอยู่ครับนี่ ผมสิเอาของเพิ่น เอาไปยังหูบ่
เราไปตีอันนี้ให้อยู่
บ่สิเอาไปเฮ็ด ไอเชื่อมติดสกีโรตารี่
เสร็จแล้วเอาไปเฮ็ดไอ้นี่ให้น้ำหนึ่ง
หาเสียงแล้วครับบัดนี้
เสียม
ไปหาเสียงได้นี่พี่น้อง นู่น มีการที่ไปหาเสียงแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยอบตตกแล้วดิตกอันดับแล้วดิเตะต่อ
นี่ครับอยู่กับทีมงาน สอแสงทองกับพี่บูลสายรองครับมื้อนี้ อยู่นำกันครับ
เจ้าไหนเอ๋ว่าจะมื่น
หมด 6,000 กว่าบาท
แต่ครบนะ
บอกแล้วรวมเห็ดทุกอย่าง รวมทุกอย่าง เอาเพิ่นกินข้าวใส่กินข้าวน้ำเพิ่นบ่
กินน้ำกัน
อ๋อ
โอ้ยว่าจะไปดับเครื่องรถอยู่
กระติบข้าว ฮะ
เออไปเนี่ยไปดับไปกัน
เอา นี่ครับรถ ส่งพ่นครับ ปกติเมียเพิ่นขับครับผมคันนี้ ปกติสาวแอปครับ อันนี้ เพิ่นขับเอง เมื่อนี้เพิ่นให้เมียเพิ่นอยู่บ้านครับ NPR 115ครับแต่ว่าอัดเทอร์โบเข้าไปครับ นู่นรถแมคโครเพิ่น แมคโครของทรงพล ลูกชายป้าจอยครับ มีรถให้ส่วนนโมนี่เป็นลูกสาวป้าจอย กินข้าวพี่น้องกินข้าว ขุดสระครับผม ขุดสระขุดสระ นี่ ขุดสระครับ โอ้ผู้ตกป่า มีปลาบ่ล่ะนั่นน่ะ ฮะ ได้บ่มีปลาบ่ โอ้ยมาอยู่ลาวแล้วก็เว้าลาวได้ตัวเว้ยเว้าเขมรอีกอยู่
หลง
โอ้ย
พอเที่ยงมากหกใบหกใบเว้ย
กินข้าวครับพี่น้องครับอยู่เขมรหลายก็จนเว้าเขมร นี่ครับ ครับ
นี่จะแม่นลาวแท้บ่มาเด้อกินข้าวบ่เนี่ย
กินข้าวเหนียวโอ้มีอาหารชั้นสูงนำ นี่ครับ
นึงบ่ได้กินง่ายๆเด้
โอ้นี่ ผู้ใดอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองบ่ได้กินนะนี่ต้องอยู่ชั้นสูง
สู่เขาอยู่พุ่นบ่ได้ดอกเขากินข้าวชั้นสามพุ่น
นี่ครับ
เขาอยู่ชั้นสาม
นี่จังแว่นอีสานแท้ครับบ้านนี่ ของแท้เลย ตุ่มโฮมเลยนะครับ
ให้ผู้นี้เป็นภาคให้
โอ้ ตกลงที่นั่งคุยกันมันมือแล้วกันว่าหากเนี่ย
มา ฟังเข้าใจง่ายพูด นี่ลืมเคียงพี่โม่เขาไปเอาเคียงให้
เอาว่ามื้อแรกไลฟ์สดพากให้นะ
นี่ครับ
อะไรเนี่ยอ้อโอ้อ้างมีหนวดไหนน้องมั่วมวนนะว่าไป
ว่าย
หินของนั่งงาม
โอ้น่วงหัวมวนครับผม
ๆลืมเคียง หาหินบ่ได้เอาหินลูกล่างเดี๋ยวจะคัก
อันหินนี่ดิ
เออเอาหิน
กับ
หินนี่ไว้
กับหินตำยางนี่ดิ
บ่แล้ว
ครับ กินข้าวพี่น้อง ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง
มันเป็นปีเด้งของเขาเลย
ว้ายนี่เดี๋ยวพวกขับรถดูสิ
อยู่ขารถที่ได้หลายเนี่ยเป็นจุดเด่นให้เขาเลย
โอ้มือที่เจ้าขี่รถ
เขาเฝ้ามาไป
มีแต่สีขาวพี่น้อง เต็มเลย
อันนั้นเนี่ยอยู่อุบลเด้อ
รถห่างครับนั่นก็รถห่างรถห่างรถห่าง จนมากรถห่าง
รถหางไหนรถไฟจอย
รถห่างจอดรีมูอยู่บนครับรถห่าง มันรถห่าง อ่ะ เหลืออีกคันหนึ่งโอ้พ่อใหญ่เราก็พ่อนกินอยู่บน เหลือพ่อใหญ่ครับ10 ล้อเฮาพ่อนเห็นอยู่ นี่ครับอีสานบ้านๆครับกินข้าวกันแบบนี้ครับ ถ้าเป็นฟังสุรินทร์บุรีรัมย์เฮาก็ ต้องหาซ้อนกับจานครับ คันฟังบ้านเฮานี่เปิดกระติบลำเลย อ่ะครับบ้านนี้ จวดผู้ใดใส่ดินแล้วก็ออกครับบ้านนี้ แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ครับผม ติดตามกันคลิปหน้าครับ
มากินไหมลูก
คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ฮะพื้นที่ขุดพื้นที่ตักครับ ขุดสระครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ ว่างเหมือนกัน
อะไรล่ะ ไม่ใช่เด้อ
นี่ครับผม มันต้องแล่นขึ้นไปอีก ต้องแล่นตรงขึ้นไปอีก สี่เลน หยุดสี่เลนพอดี อ่ะ เดี๋ยวไป
มันบ่กูยัดใจกับเสาไฟนี่เด้ พวกเขาจะเกิด มากับพวกเขา
เด็กเขียวเด็กเขียว <laughs> ยังได้เขียวกัดมัน โอ้ยมันต้องไปกัดฉีกเลยฉีกขากฉีกขวกไปโดด
เนี่ย
โอ้ย สีกเทื่อละแผ่นแหม เอ้ย ขึ้น ได้ 10 เที่ยวแล้วว่าซั่นครับว่า
10 เที่ยวครับ
โอ้ จวดขนาดเลย โอ้ เศร้าอยู่แล้ว มื้อนี้เศร้าอยู่แล้ว
เก้าผมครับ เที่ยว 10 รถนี่นะครับ
นี่ก็น่าจะเจ็ดอยู่เทิงรถครับ มาช้ากว่าหมู่เด้มื้อนี้ เขาเจ้าแล่นแล้วแต่ของหัวก็มา นี่ ไป เดี๋ยวก็จวดครับบาดนี้ ออกโต อุ่นน้ำมันย่อยปักปัก ซีลข้อหลังหัวครับ โอ้ เฮ็ดอันหนึงแล้วก็ย่างอันหนึงพี่น้อง อ่ะ หลังจากซ่อมแอร์มาแล้ว ก็สู้งานต่อครับ ไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับพี่น้อง